สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับเลขนาคราช เป็นคลิปนะครับสองตัวบนนะครับสองตัวบนลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เช่นเคยครับผมก่อนที่จะไปดูแนวทางสองตัวบนนั้นก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม ตรงนี้เป็นสองตัวล่างนะครับ นะครับ ออกให้เมื่อวานนี้นะครับผม ออกให้แล้วนะครับผม นะครับ ก็เน้นไปที่นะครับ รูดสี่ รูดห้ากับรูดสี่ เน้นไปที่รูดห้านะครับ กันสี่ครับ ส่วนถ้าไม่ชอบก็นี่ครับผม ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ นะครับ ส่วนชุดเต็มก็ตรงนี้ครับผม นะครับ เอฟ สี่ ทีนี้มาดูต่อครับผม สองตัวบนนะครับผม เลขนาคราชสองตัวบนลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบเอ็ด หกแปด สองตัวบนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลขนาคราชลาวพัฒนาสองตัวบนกันล่าง มาดูสิบ สิบบนนะครับ สิบบนก็เลขราชทำไปแล้ว สองแปดหนึ่ง เด่น ลอง สี่ สี่หกเจ็ดสาม ตามด้วย หน่วยบน ก็เด่นไปที่สี่ ที่หกสี่ศูนย์ เด่น ลองเก้า สามห้าเจ็ดแปดเก้า สี่สูตรก็ชนสองไปสามสูตร ชนแปดไปสามสูตร ชนหนึ่งไปสามสูตร นะครับ สี่หกเจ็ดสามในอย่างละสองสูตร ส่วนเด่นนะครับหน่วยบนเด่นไปที่หกสี่ หกสี่ศูนย์นะครับสี่สูตรชนไปสี่สูตรเลย สามตัวนี้ครับชนสี่สูตรเลยนะครับ สามห้าเจ็ดแปดเก้าอย่างละ อย่างละสองสูตร ครับทำให้เห็นชัด นะครับสูตรก็นะครับผม เอฟ ซี ก็เห็นอยู่แล้วนะครับผม เคยทำให้หมดแล้วนะครับ เข้ามาจับเลยครับ นะครับ ก็จะเป็นสองหก นะครับ สองสี่ สองศูนย์ นะครับ เอาเฉพาะตัวเด่นก่อนนะครับ แปดสี่ แปดหก แปดศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะครับ นี่คือ เด่นนะครับ ลองครับ ลองก็สอง สองสาม สองห้า เรียกเราจะคัดเอาเฉพาะนี่ดีกว่านะครับ สองห้า สองเก้านะครับ เอาแค่ ที่มันชนแล้วกัน แปดเก้า แปดห้า หนึ่งเก้า หนึ่งห้านะครับ อันนี้คือ กันครับ เด่นล่างครับ เด่นล่างสามสูตร ชนมากที่สุดคือแปดนะครับ แปด แล้วก็ สองเก้า ห้าหนึ่งครับ ห้า หนึ่ง แปดชนสามสูตรเลยนะครับ นะครับผม เอฟ ซี ทีนี้ในตรงนี้นักเขียนว่า เด่น ช่วงนี้ มาดูตรงนี้ครับผมสิบบนสองแปดหนึ่งนะครับสองแปดหนึ่ง หน่วยหก สี่ศูนย์สองแปดหนึ่ง หกสี่ศูนย์นะครับเด่นนะครับ ในนี้เด่นไปที่แปดเลขล่างก็จะ ครับ นะครับ มีแปดครับผมมีแปด นะครับ เด่นสุดนะครับ จริงๆมันเก้าชุดนี่แหละครับผมที่เด่น แต่เด่นสุดตอนนี้มันอยู่ที่แปด เลขล่างจะคัดแค่ตัวนี้นะ นะครับจริงๆก็คือ สอง หก สอง สี่ สอง ศูนย์ นะครับแปด สี่ แปด หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์คือเด่น แต่ตัวนี้มาคัดด้วยเด่นล่างครับติดแปดนะครับติดแปด มีสองมีหนึ่งนะครับ เด่นไปที่เก้าชุดนี้แต่เด่นมากสุดแปดเลขลัดเอาแปดนะครับ เลขลัดเอาแปด นะครับ เพราะนั้นนะครับผม ก็จะเห็นว่าเบียดเบียดกันมาเลยนะครับ สอง แปด หนึ่งนะครับผมสอง สอง แปด หนึ่ง นะครับเลขลากก็จะทำเป็น pattern ไว้ให้นะ pattern รูด รูดบนกันล่างนะครับเน้นบนกันล่าง รูดไปที่แปด สอง แล้วก็หนึ่ง นะครับ ครับผมก็วาง pattern ไว้นะครับ วางไหมครับไม่ต้องวางนะครับเห็นอยู่แล้วนะครับ ครับ ครับ เลขลาดเน้นไปที่ชุดนี้ชุดเดียวนะครับ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับเก้าตัวนี้คือเด่นนะครับผมเลขลาดทำให้ดูว่ามันชนเด่นตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้เลขลาดขีดไว้ให้นะครับผม ไม่ใช่ว่า เลขลาดขีดแล้ว ไอ้ที่เอาเฉพาะตัวเลขลาดนะครับผม แยกให้ดูแล้วที่มันชนเด่นนะครับมีสอง นะครับ มีแปดมีหนึ่งครับผม ครับ ชนไปที่เก้านี่แปด เก้านะครับ ครับผม สอง เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้านะครับ สอง ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้าคือกันนะครับผมกันชนนี่หมดเลยนะครับผม แต่เลขลาดทำแค่สามชุดนี้นะครับรูดแปด รูดแปดก็จะเอาตามนี้เลยครับ แปด สี่ แปด หก แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้าครับผม พอเข้าใจนะครับ เอฟ ซี หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือนะครับ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สี่หกเจ็ดห้า ศูนย์สี่หกเจ็ดห้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ดนะครับ ศูนย์แปดสี่ นะครับ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปด ศูนย์ ครับผม สี่ ครับผม สี่ แปดสี่ สี่แปดหก ศูนย์แปดศูนย์ หก แปดสี่ หกแปดหก ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์ แปดสี่ เจ็ดแปดหก ศูนย์ อ่า ไม่ใช่ศูนย์นะครับ เป็นเจ็ดนะ ห้าแปดสี่ ห้าแปดหก ห้าแปดศูนย์ เห็นไหมครับผม เอฟ ซี ขออภัยนะครับผมเลขราชไม่ได้มอง ครับผม สี่ สี่กับห้า อืม นะครับผม สี่นะครับผม หกแปดศูนย์ มาฟังสรุปครับ เอฟ ซี เลขนาคราชลาวพัฒนาสองตัวบนกันล่างนะครับกลับด้วยนะครับ หลักสิบนะครับเด่นไปที่สอง แปด หนึ่งนะครับหลักหน่วยเด่นไปที่หก สี่ ศูนย์นะครับ เมื่อประกบกันแล้วนะครับผมเด่นได้ สอง หก สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด สี่ แปด หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับตัวกันได้หกชุดหกชุดนะครับ ทีนี้เด่นเด่นล่างครับผมนะครับผมนี่คือหลักสิบหลักหน่วยนะครับนี่เด่นล่างชนไปที่แปดกับสอง กับหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวรูดนะครับรูดบนแปดนะครับสอง สี่เอ่อสอง หนึ่งนะครับแปด สอง หนึ่ง รูดบน นะครับ แปด สอง หนึ่ง เลือกลาด จับมาแค่ตัวเดียวนะครับรูดแปดบน ก็มีแปด สี่ แปด หก แปด ศูนย์นะครับ จับให้สี่ นะครับ นะครับสามตัวนะครับผม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้าคู่เจาะนะครับ สิบห้าคู่เจาะสาม สามตัวบนนะครับผมเน้นให้คือสี่ แปด สี่ สี่ แปด หก สี่ แปด ศูนย์ ห้า แปด สี่ ห้า แปด หก ห้า แปด ศูนย์ครับผม เอาละครับผม ก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม ท้ายนี้เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม สวัสดีครับ